อย่าไปคิดว่า <coughs> เกิดในเฉพาะไก่เล็กนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งไก่ไข่เนี่ยถ้าเครียดมากๆเนี่ย นอกเหนือไปจากว่าทำให้ไข่ลดหรืออะไรแล้วเนี่ยนะครับ บางทีไก่ไข่อายุมากเนี่ยไม่ใช่จะเป็น ILT ไม่ได้นะเป็นได้นะครับถ้าเขาอยู่ในสภาพที่
ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือมีการกดภูมิคุ้มกันมันก็มาได้ตลอดเวลา
สวัสดีครับผม วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสองหมอจ้อทุกเรื่อง Special นะครับผมโดยวันนี้เรามีประเด็นสำคัญที่จะมาพูดคุยกับทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์ปีกนะครับผมหมอพีทนายสัตวแพทย์สุภสกลจรัสไพบูลย์นักวิชาการสัตว์ปีกครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะหมอรสสัตวแพทย์หญิงพัฒนสอนใจเสมอค่ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับทางอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ก็สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผมวันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันครับอาจารย์ก็คือประเด็นในเรื่องของ ILT ไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของ ILT นี้ใน field นี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็ยังเจออยู่นะครับกล่องเสียงอักเสบติดต่อหรือ Infectious Laryngotracheitis หรือ ILT ก็ยังเจออยู่แต่ว่า
ค่ะ
เราก็เจอประปรายแล้วก็บางที่ก็เจอรุนแรง
อืม
แล้วก็คำว่ารุนแรงก็หมายถึงเจอลงในอายุที่น้อยลง
น้อยลงเรื่อย
อืม
แล้วก็ใช้เวลามากขึ้นในการกำจัดออกนะครับ
ค่ะ
ๆอืม
แต่ก็จะมีความเสี่ยงในต่างๆกันแต่ละฟาร์มก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
<coughs> ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ยังคงเจอในไก่ไข่นะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่แล้วในไก่ไก่พันธุ์นี้เรามีโอกาสพบเจอบ้างไหมครับอาจารย์ช่วงนี้
ในไก่พันธุ์ไม่ค่อยได้เจอนะครับแล้วก็จะมีประปรายในก็มีบ้างในไก่ไข่แล้วก็มีบ้างในไก่เนื้อสามสายนะครับ
อ๋อไก่เนี่ยก็ที่มีอายุ
อืม
แต่น้อย
สูงๆก็เจอ
ค่ะ
มากนะครับครับครับ
ได้ ครับผม
ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกว่าเริ่มเจอในช่วงอายุที่เริ่มน้อยลงนี่ประมาณกี่สัปดาห์ค่ะอาจารย์
บางที เข้าที่ประมาณ5สัปดาห์ก็เห็นแล้วนะครับเห็นอาการแล้วก็เห็นรอยโรคที่ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเร็วเกินไปนะครับซึ่งในอดีตเราไม่เคยเจอเร็วขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงที่แตกต่างกันไปนะครับ
อย่างนี้แสดงว่าวัคซีนที่เรามีการให้ปกติแล้วอายุทั่วไปที่เรามีการให้ก็คือประมาณสักช่วง5-7สัปดาห์แสดงว่าวัคซีนที่เราให้อยู่เนี่ยโอกาสในการป้องกันโรคนี้ก็จะค่อนข้างน้อยลงสิครับอาจารย์
เราอาจจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นเคสบางเคสเพราะส่วนใหญ่ก็ยังให้การป้องกันได้ดีอยู่
ครับผม
ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่าในฟาร์มที่มีปัญหาเรื่อง ILT เนี่ยจะมี ปัจจัยเสี่ยงพิเศษ คำว่าปัจจัยเสี่ยงพิเศษหมายถึงว่าทำไม่เหมือนคนอื่นเขายกตัวอย่างอะไรบ้างครับเช่น
อืม
เลี้ยงไก่หลายอายุปนกันในโรงเรือนเดียวกันโดยปกตินี่นะครับผมเน้นเสมอเลยว่าไก่ไข่เนี่ยหรือว่าจะเป็นไก่รุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ไก่เล็กเนี่ย
ค่ะ
ปกติแล้วต้องมีอายุเดียวกันหรือใกล้เคียงกันมากที่สุดห่างกันก็ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ครับอาจารย์
ค่ะ
แต่ในบางครั้งคราวเนี่ย เนื่องจากว่าการเลี้ยงไก่เล็กไก่ไม่เต็มก็เอาไก่มาสะสมเรื่อยๆใช่ไหมฮะ นั้นก็มันเป็นไปได้ที่จะ ถ่ายทอดเชื้อให้กันนะครับแล้วเราก็พบว่า ไก่ใหญ่ก็จะ ส่งเชื้อให้ไก่เล็กหรือว่าในทาง
ให้กับอายุน้อยมากกว่า
อืม
กลับกันไก่เล็กก็ส่งให้ได้นะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้โดยธรรมชาติของโรคของ ILT หรือว่ากล่องเสียงอักเสบติดต่อเนี่ย มันเป็นเรื่องของ การติดเชื้อแฝงนะครับ
อืม
การติดเชื้อแฝงเพราะว่าบางทีเนี่ย มันไม่ได้ป่วยอย่างชัดเจนแต่ว่ามีเชื้อในร่างกาย ผมอยากจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับการติดเชื้อ LT ก็เหมือนคนเป็นเริมนะครับ
ค่ะ
อืม
คนเป็นเริมหายไหมครับ
อืมไม่หาย
ไม่หายมีเชื้อตลอดเวลาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลามีความเครียดก็จะปล่อยเชื้อออกมา อันนี้ก็จะเหมือนพวกอะไรนะครับก็เหมือนพวกกลุ่มที่ว่าเวลาร่างกายอ่อนแอเนี่ยก็จะมีเชื้อออกมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเลี้ยงไก่อายุหลายๆอายุปนกันในโรงเรือนมีความเครียดสูงในเรื่องของการจัดการโรงเรือนที่ไม่ดี หรือว่าเกิดความเครียดใดๆก็แล้วแต่อะไรก็แล้วซึ่งพวกนี้เป็นปัจจัยที่โน้มนำที่จะทำให้เกิดปัญหาโรคนี้มากที่สุดเลยนะครับ
อืม
โอเคก็แสดงว่าประเด็นวัคซีนเนี่ยเราสามารถป้องกันโรคได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วปัจจัยที่เป็นปัจจัยในเรื่องของการเลี้ยงเวลาเลี้ยงอายุของการลงเลี้ยงของแต่ช่วงละช่วงอายุเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่โน้มนำใช่ไหมครับอาจารย์แต่ถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่อาจารย์มีแนวทางที่จะพอแก้ไขปัญหาไหมครับหรือว่า
คือจริงๆจริงๆเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย หลีกเลี่ยงไม่ได้มันหลีกเลี่ยงได้นะครับเพียงแต่
ได้
ค่ะ
ว่าเราไม่ทำ
อาค่ะ <chuckles>
<laughs> คือปกติเราไม่เลี้ยงไก่อายุหลายๆอายุปนกันในโรงเรือนมันหลีกเลี่ยงได้นะ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ครับ แต่ว่า เราพูดถึงว่า เมื่อมันเกิดปัญหาแล้วยังไงต้องคัดออกนะครับ
ค่ะ
เพราะตัวที่เป็นปัญหาเนี่ยต้องคัดออกเพราะถ้าไม่คัดออกเนี่ยก็จะเป็นแหล่งรังโรคได้
อืม
โดยธรรมชาติของเชื้อนี้เนี่ย มีระยะฟักตัวที่ค่อนข้างจะ ผันแปรไปแล้วก็มีการติดเชื้อแฝง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่ามี latent infection หรือมี latency period ซึ่งค่อนข้างจะตลอดช่วงอายุเนี่ยสามารถจะมีเชื้ออยู่ได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว ขึ้นอยู่กับการจัดการว่า
ค่ะ
เราทำให้ไก่เครียดมากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับอย่าไปคิดว่า <coughs> เกิดในเฉพาะไก่เล็กนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งไก่ไข่เนี่ยถ้าเครียดมากๆเนี่ย นอกเหนือไปจากว่าทำให้ไข่ลดหรืออะไรแล้วเนี่ยนะครับ บางทีไก่ไข่อายุมากเนี่ยไม่ใช่จะเป็น ILT ไม่ได้นะเป็นได้นะครับถ้าเขาอยู่ในสภาพที่
ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือมีการกดภูมิคุ้มกันมันก็มาได้ตลอดเวลา
แล้วลักษณะปัญหาและความเสียหายของไก่อายุน้อยกับอายุมากนี่ต่างกันไหมคะอาจารย์คะ
นะครับ ต่างกันครับเพราะว่าไก่อายุน้อยก็จะสูญเสียน้อยมากกว่านะฮะ
อืมค่ะ
ว่าไก่เด็กก็จะสูญเสียมากกว่าแล้วก็ถ้าเป็นนี่ก็คือเสียหายเลยแล้วก็ส่วนใหญ่จะทำให้การเจริญเติบโตสะดุดนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าไก่ใหญ่เนี่ยก็จะผ่านมาเยอะมีภูมิคุ้มกันก็จะ recover ได้เร็วกว่า
อืมค่ะ
คือหายได้เร็วกว่าแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือต้องคัดตัวป่วยออกคำว่าคัดออกเนี่ยไม่ใช่ไปไว้ท้ายร้าวนะครับต้องทำลายเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นแหล่งรังโรคทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แสดงว่า
คือการอีกอย่างหนึ่งที่มีคนถามคำถามเจอบ่อยๆเลยครับต้องเลื่อนการให้วัคซีนไหมโปรแกรมเนี่ย
ค่ะ
ที่จริงจะเลื่อนคือวัคซีนพวกนี้ยิ่งเลื่อนเข้าทำอายุน้อยเท่าไหร่ยิ่งต้องทำซ้ำ
ครับผม
ยิ่งต้องให้วัคซีน booster ซ้ำหรือว่าเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงที่จะเกิดปัญหานี้ก็คืออันดับแรกปัจจัยเสี่ยงเนี่ยต้องกำจัดให้ได้ก่อน
อืม
ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดกรณีของ ILT ก็คือเลี้ยงไก่หลายอายุปนกัน
อืม
อืม
ค่ะ
ประเด็นก็คือเราควรจะ
ในโรงเรือนเดียวกันนะคือปกติเนี่ยไก่ไข่ก็จะมีหลายอายุ
ค่ะ
อายุใช่อาจารย์
อา
แต่ถ้าปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญคือเลี้ยงไก่หลายอายุปนกันในโรงเรือนกันยกตัวอย่างเช่น
ในโรงเรียนเดียวกัน
เห็นว่าโรงเรือนไม่เต็ม
ครับอาจารย์
กับเลี้ยงปนกันไก่เล็กบางทีห่างกันอายุมากเกินเนี่ยมันก็เป็นความเครียดแล้วก็เลี้ยง กันแบบแออัดเลยนะครับบางทีไก่สาวเนี่ยเป็นที่รู้กันเลยนะครับว่า
อืม ค่ะ
ไก่ไม่มีโอกาสได้นั่งเลยยืนตลอดชีวิต <laughs> แล้วมันแออัดยัดเยียดไปมันค่อนข้างจะเป็นผลเสียนะครับและอาหารถ้าไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ventilation หรือการระบายอากาศไม่ดีนะฮะมีความเครียดสูงอันเนี้ยพวกนี้เป็นปัจจัยทำให้พวกนี้ขึ้นมาได้โรคเนี้ยขึ้นมาได้
อืมแสดงว่าเราต้องไปเน้นในเรื่องการจัดการเรื่องความเครียดให้ได้มากที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าการไปเลื่อนโปรแกรมการให้วัคซีนเนี่ยไม่ใช่ทางแก้ ที่ถูกต้อง 100% ทางแก้ที่ดีที่สุดคือลดปัจจัยเสี่ยงในการที่ทำให้เกิดความเครียดให้มากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแออัด การระบายอากาศและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือหลีกเลี่ยงการเลี้ยงไก่หลายอายุปนกัน ในโรงเรือนเดียวกัน
ครับ
คือในฟาร์มเนี่ยอาจจะมีหลายอายุแต่ว่าแต่ละอายุก็อยู่ในโรงเรือนเดียวกันนะครับทีนี้อาจจะมีคนถามว่ามันมีเหรอที่
ครับอาจารย์
ในโรงเรือนเดียวกันต่างอายุกันนะครับคือปกติเราไม่ค่อยเจอนะครับ ILT เพราะว่าทุกคนจะตระหนักว่าในโรงเดียวกันก็จะมีอายุเท่าคืออายุเท่ากันแต่สิ่งที่เราเจอณวันนี้ก็คือว่า
ครับ
มันมีหลายอายุปนกันในโรงเรือนเดียวกันอันนี้คือปัจจัยเสี่ยงร้ายแรงมาก
ครับ
นะครับ
ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้ก็คือประเด็นที่เราจะสามารถจัดการเพื่อป้องกันปัญหาในเรื่องของการป้องกัน LT ก็คือหลักก็คืออายุไก่ที่เราควรจะมีอายุที่ใกล้เคียงกันหรือว่าอายุเดียวกันในโรงเรือนเดียวกันนะครับผมและอาจจะไม่ถึงขนาดที่เราต้องจัดการเป็นแบบ all in all out ในฟาร์มเดียวกันได้แต่ว่าขอให้ในโรงเรือนเดียวกันในอายุใกล้เคียงกันก็เป็นตัวปัจจัยที่เราสามารถป้องกันโรคได้นะครับผมโอเค
เรื่องเดียวกัน
ครับอยากจะเสริมว่าการให้วัคซีน ILT เนี่ยต้องให้อย่างประณีตนะครับ พยายามให้ไก่ทุกตัวรับพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากเป็นเชื้อเป็นเนี่ยนะครับถ้าให้แบบไม่สม่ำเสมอกันบางตัวได้บางตัวไม่ได้เนี่ย อาจจะมีอาการแพ้บ้างแล้วก็ส่งผลรุนแรงเหมือนกัน
อืม
ครับ
นะครับข้างเคียงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรทวีศักดิ์ส่งเสริมนะคะที่มาให้ข้อมูลและสาระดีๆในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ฝากติดตามสาระดีๆนะครับผมในเพจ Best Product นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามสาระดีๆในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ผมหมอพีทหมอรถและทางอาจารย์อีทขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ